วันก่อนผมคุยกับคุณพัฒน์และคุณเพชรเจ้าของเอมิลี่ไก่ฉีกครับร้านบะหมี่ไก่ฉีกที่ใช้เวลาแค่ สาม ปี แต่ว่าโตได้เป็นร้อยล้าน และมีข้อคิดหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆ อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ก่อนไปฟังก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจไว้นะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆนอกห้องเรียน เอ็ม บี เอ แบบนี้ทุกวัน วันก่อนครับผมยกทีม The Insider ไปสัมภาษณ์คุณเพชรแล้วก็คุณพัฒน์นะครับเจ้าของ Emily ไก่ฉีกซึ่งคุณเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วก่อนจะเป็น Emily ไก่ฉีกเนี่ยเขาตั้งใจที่จะเช่าร้านในห้างสรรพสินค้า เพื่อที่จะทำน้ำขายนะครับคือเป็นน้ำชาเพราะว่าร้านชามันเปิดกันเยอะใช่ไหมก็ลงทุนตกแต่งไปเยอะเลยครับแต่ว่าทันทีที่เปิดโควิดมาพอดี แต่ทั้งสองคนมองว่าเขาจ้างพนักงานมาแล้วเขาไม่อยากจะ lay off ไม่อยากจะไล่พนักงานออกต้องหาวิธีที่จะทำให้มีรายได้เข้ามาเลี้ยงพนักงานให้ได้ ก็เลยคิดว่างั้นทำอะไรที่คนน่าจะเข้าใจง่ายๆ กินง่าย ๆ แล้วก็อร่อยก็เลยเป็นที่มาของการทำบะหมี่ไก่ฉีกที่ทำง่ายแล้วก็ทานง่ายขึ้นมา แต่ว่าด้วยสูตรของที่บ้านเขาเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าทุกๆคนชอบเลยติดใจเป็นเอมิลี่ไก่ฉีกอย่างทุกวันนี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาเลือกทำเอมิลี่ไก่ฉีกเนี่ยขึ้นมาเพราะต้องการที่จะส่ง Delivery ขายก็ขายผ่านใน Grab นี่แหละครับปรากฏว่ามันขายดีมากๆเขาเลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยสมการในการทำกำไรของธุรกิจเนี่ยมันก็น่าจะไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า จากแต่ก่อนเนี่ยจะทำร้านอาหารให้ประสบความสำเร็จต้องมีค่าเช่าที่ถูกไหมค่าตกแต่งร้าน ซึ่งเราก็นึกว่าทำแบบเนี้ยแล้วร้านอาหารจะสามารถประสบความสำเร็จได้ แต่ตอนที่ทำไก่ฉีกเนี่ยเออก็ไม่เห็นต้องมีต้นทุนเรื่องการตกแต่งร้านเลยเนี่ยถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่มาโฟกัสที่การขยายร้านแบบนี้ล่ะเพราะว่าการที่เราทำครัวก็อาจจะไปเช่าที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปเช่าที่แพงๆในห้าง แล้วก็เน้นขายใน Delivery แบบนั้นก็น่าจะสามารถสเกลธุรกิจได้หรือเปล่า ก็เป็นที่มานะครับของ Emily ไก่ฉีกที่ปัจจุบันขายดีมากๆ เป็นของโปรดของผมด้วยนะครับสั่งกินบ่อยมากๆ เขาเลือกที่จะขยายเป็น hub ในการทำครัวแทนที่จะต้องไปมีต้นทุนแบบเดิมๆ นี่แหละครับก็เลยทำให้เขาสามารถขยายได้อย่างรวดเร็วในเวลา สาม ปี แล้วตอนนี้ Emily ไก่ฉีกก็มี flagship store แล้วนะครับ ชื่อ House of Emily ก็ใช้สูตรของที่บ้านเหมือนเดิมนี่แหละสูตรของ Emily นี่แหละแต่ว่ามีเมนูอย่างอื่นๆ มากขึ้นก็ไปลองทานกันได้นะครับที่ House of Emily ต้องจองก่อนนะครับเพราะว่าโต๊ะเต็มไปยาวๆแล้ว ผมไปลองมาแล้วอร่อยทุกเมนูเลย ถ้าชอบเรื่องราวธุรกิจดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆนอกห้องเรียน เอ็ม บี เอ ทุกวันแล้วก็อย่าลืมนะครับกดเซฟคลิปวิดีโอนี้ไว้วันหนึ่งคุณทำธุรกิจอยากกลับมาดูจะได้หากันเจอครับ